ครับ เดี๋ยวจะพามาดู การติดตั้งประตูรางเลื่อนนะครับ เป็นประตูรางเลื่อนบนนะครับ อันนี้ ลักษณะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือมีชุดล้อ แล้วก็มีหู หู หูสำหรับเกี่ยวล้อนี้นะฮะ หูเราเจาะยึดกับประตูของเรานะครับ ในหนึ่งกล่องก็คือมีชุดล้อคู่หนึ่ง แล้วก็มีชุดเบรกคู่หนึ่ง อันนี้เป็นชุดประคองล่างนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็มาดูรางนะครับ รางตัวนี้ เป็นราง C นะครับ รางที่สำหรับจะใส่ล้อนะครับ ล้อก็จะใส่เข้าไปในนี้ แต่มันจะอยู่ในลักษณะคว่ำลงนะครับ แล้วการจะยึดรางนะครับ มันมีจุดจุดจุดที่เขาเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ที่ประมาณระยะเจ็ดสิบเซนนะครับ เราก็เอารางไปมาร์ก กับคานนะครับ เสร็จแล้วก็ เชื่อม เหล็กยึดนะครับ เป็นเหล็กกล่องหรือเหล็กฉากก็ได้ครับ เราเชื่อมฝั่งคานนะครับ ส่วนตัวรางเราใช้สกรู เจาะยึดผ่านจากข้างล่างนะครับ เป็นสกรูหัวร่ม แบบนี้นะครับ หัวมันจะไม่สูง สกรูปลายสว่านครับ เดี๋ยวเรา มาดูคานข้างบนที่ผมเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจของผมเองนะครับ ผมผมไม่ยังไม่เคยทำครับ เป็นงานแรกเหมือนกัน อันนี้ผมใช้เหล็กฉากนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนจะเชื่อมง่ายกว่าเหล็กกล่อง มันก็ไม่ได้กว้างนะครับ เพราะเป็นคานแค่หนึ่งนิ้ว คงจะไม่ อันนั้นมาก รับน้ำหนักได้อยู่เท่าที่ดูแล้ว ถ้าเชื่อมตามระยะรูที่เขาเจาะไว้ให้ก็ ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ประตูเมตรครึ่งตัวนี้ก็ใช้รางตัวสามเมตร พอติดรางเสร็จแล้ว แล้วก็ <coughs> ดู ประตูนะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมาดูการใส่ประตู จะเป็นแบบนี้นะครับราง อันนี้คือ วิธีประกอบประตูนะครับ แค่เกี่ยวเข้าไปธรรมดานี่แหละ พอเกี่ยวแล้วเราก็หมุนสกรูลง หมุนน็อตตัวนี้ลงมันก็จะหนีบอยู่เลยครับ ท่อใส่รางเข้าไปครับ ใส่ล้อเข้าไปในราง แล้วเราก็เลื่อนดูครับว่ามันติดไหมเลื่อนยาวเลยก็ได้ครับเพราะบางจุดที่เราใส่น็อตอาจจะติดเนี่ย ก็คลายออกมานิดนึง <coughs> เสร็จแล้วก็ ยกประตูใส่เลยครับ อันนี้ยกคนเดียวจะใส่ได้ไหมเนี่ย เอาลองดู โอเค ใส่ได้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตลงครับมันก็จะอยู่เลยครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ทีละข้างนะครับล้อ เพราะมันเลื่อนไปเลื่อนมาได้อยู่แล้ว ทีนี้มาดูชุด ประคองล่างกัน อ๋อก่อนที่เราจะทำประตูให้เรา ประกอบชุดรางนี้ก่อนนะครับประกอบ ประกอบรองในในข้างล่างครับ เผื่อระยะประตูว่าเราควรจะทำประตูเท่าไหร่ จะได้วัดว่าเออเหลือพื้นที่ที่จะทำประตูนะครับ ประตูถึงข้างล่างนะครับ <coughs> สำหรับตัวนี้ ผมก็เผื่อไว้ประมาณ สองเซน ให้มาดู ชุดประคองล่างครับ จริงๆก็คือในกล่องเขาแถมตัวนี้มาให้ เป็นชุดพลาสติก แต่ผมว่ามัน คงจะ ไม่แข็งแรงนะครับผมเลยตัดเหล็กฉากมาใส่ตัวนี้ จริงๆเป็นพลาสติกตัวนี้นะครับ เวลาเลื่อนมันก็จะเลื่อนผ่านตัวนี้ ครับ วิธีติดตรงนี้ก็คือติดดูตรงระยะหัวประมาณหัวของประตูนะครับ แล้วก็เลื่อนมาดู ที่ท้ายประตูก็ยังคงล็อกอยู่นะครับเป็นการประคองประตูครับชุดประคองประตู ก็ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> อ่า ประตูตัวนี้เป็นเชื่อมเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วสำเร็จรูปมาแล้วเราต้องบากข้างล่างครับมาดูบานนี้ครับ นี่ฮะ ใช้ใบไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับบากเพื่อ ให้ชุดประคอง ก็จะ ถ้าไม่ประคองแบบนี้อาจจะใช้แบบเหล็กฉาก มาประกบข้างนอกก็ได้ครับเป็นเป็นตัว L อย่างนี้ จะได้ไม่ต้องเซาะแต่ว่า ผมว่าประคองแบบนี้มันมันแน่นกว่ามัน ป้องกันโยกได้ดีกว่า ถ้าเป็น L เวลาเราเลื่อนอ่ะมันจะติดหัวน็อตหรือติด สีถลอกอะไรเงี้ย เบานะครับ ประตูมันก็ ไม่ต้องออกแรงเลื่อนเลยครับ มีชุดรางข้างบนนู้นนะครับ จริงๆ ถ้าไม่เข้าใจก็ ถามได้นะครับเป็นมือใหม่ครับ ท่านที่อยากจะ ติดตั้งเองครับเพราะว่าช่วงนี้ หลายคนอาจจะว่างงาน การจ้างช่างมาทำมันก็ทำให้เรา มีค่าใช้จ่ายนะครับอะไรที่ทำเองได้ก็ทำ